สวัสดีครับวันนี้เรานำท่านมาสู่การแข่งขัน football ถ้วยขอระหว่างมกีฬาแห่งชาติลำปางพบกับไอยรา ตอนนี้รอบ4ทีมแล้วนะครับ พบกับผมผู้บรรยาย Monstoi ข้างสนามไอยราจะได้เปิดก่อนนะครับ เปิดบอลดองเปิดดิเปิดดิเปิดขึ้นไปให้กับประตูโอ้โหเล่นกัน2คนครับ เบอร์19ได้บอลเบอร์19จะเบียดเขาตัวเก่าล้มครับลุกขึ้นมาสอยเลยโอ้โหเบียดเขาไม่ได้เตะเอาแล้วครับ ลำปางยังบุกอยู่ลำปางยิงโด่งขึ้นไป ตอนนี้ยังอยู่เตะโด่งมาได้กับลำปางเอาไงครับลูกนี้ทำฟาวไปผมไม่ได้ฟาวครับจานให้มากับเบอร์2เบอร์2ล็อกส่งให้กับเบอร์19ทำชิงสวยเบอร์2ไปเองเบอร์9ทนไม่ไหวเบียดโอ้โหหัวทิ่มครับลูกนี้ เบอร์2จะได้ทุ่มเบอร์2ทุ่มไกลลำปางตัดได้ทำชิงกันสวยเดี๋ยวก็มวยหรอกพี่ว่าแล้วยังไม่สุดคำเบอร์2ทุ่มให้เบอร์7เบอร์7ซัดเต็มข้อล่อเต็มขลำหัวขมำลงไปดิ้นกระเดวกระเดวบอกตายแล้วตอนมึงยิงทำไมไม่เตะแรงขนาดนี้ เห็นภาพแล้วคนพากย์ยังเสียวปวดเยี่ยวยังไม่กล้าไปเลย ยังลุกไม่ขึ้นครับตอนนี้เต็มเต็มครับหักหรือเปล่าไม่รู้ได้ฟรีคิกไอยราวางโด่งขึ้นมา มองเข้าไปประตูรับชิวๆมีฟาวกันก่อนครับ ลำปางทุ่มริมเส้นไปหวดเต็มข้อล่อเต็มแข้งใส่เต็มขาเหมือนกันครับโอ้โหนอนวางโด่งขึ้นไปอีกทีหนึ่งไอยรามงออกมาลำปางเตะอีกทีโอ้ข้ามคานไปไกลเลยครับลูกนี้ ได้กับลำปางลำปางเอาไงจ่ายบอลผิดเบอร์2พามาแล้วครับจ่ายซ้ายให้เพื่อนลูกนี้โอ้โหเติมไปแล้วครับหมายเลข7เอาไงครับจะคืนหรือไม่คืนจะคืนไม่คืนคืนไม่คืนคืนครับเบอร์2ไซก้อยโยนโด่งขึ้นไปประตูบอกว่าชิวๆครับง่ายๆ ได้กับ ไอยาลาอีกแล้วหมายเลข19โอ้โหตัวนี้จี๊ดมากครับหมายเลข19จ่ายคืนหลังให้เพื่อนแล้ววิ่งเติมครับ วิ่งเติมไปทำชิง 1-2 สวยงามครับหมายเลข19ออกไปทางแบ็คขวาของไอยาลาวางโด่งขึ้นมาให้กับเบอร์7โดนชนข้างหลังไม่ล้มครับ แต่ไปเองไม่ได้โอ้โหเบอร์2เติมไปแล้วตอนนี้เอาไงครับเอาไงครับไปเองหรือเปล่าครับ วางโด่งโอ้โหโคตรโด่งเลยครับลูกนี้แบ็คนะครับเตะโด่งได้กับเบอร์9เบอร์9ของลำปางพาไปแล้วครับพาไปวางบอลเข้ามาเต็มหัวครับก็โอ้โห เรียบร้อยครับ 1-0 หมายเลข16ของลำปางยิงเข้าไปแล้วครับ สวยงามครับ 1-0 ครับไอยาลาเคลียร์บอลออกมา ยังเล่นบอลอยู่ในฝ่ายของลำปางเตะสอยได้ลูกได้เปรียบครับหมายเลข9เลี้ยงตัดในเข้าไปจ่ายคืนให้กับกองกลางวางด้านข้างออกมาออกจริงๆครับ ไอยาลาวางโด่ง ขึ้นไป เข้าในขอบเขตโทษห้ามโดนนะครับโดนนี่มีสิทธิ์ล้มทันทีอ้าวไม่ล้มครับวางบอลโด่งซัดเต็มข้อล่อเต็มหน้าครับลูกนี้ประตูโอ้โหที่เห็นนั่งข้างสนามมัดเกิบไม่ใช่เก็บเห็ดเย็ดเป็ดกูโดนสอยอีกแล้วเดี๋ยวนั่งเป็นเพื่อนเลย 50-50 แล้วครับแต่ว่าเจ็บครับ ได้แล้วครับลำปางเลี้ยงเข้าไปโดนสอยอีกแล้วยังไม่ออกครับ บอลยังอยู่ในฝั่งของไอยราเบอร์9รอแล้วไม่มาสักทีเบอร์9บอกรีบๆวางมากูรอนานแล้วรีบๆวางมาเอากูให้แล้วเบอร์9วางให้เบอร์9จับขวาพลิกซ้ายยิงลูกนี้เข้าไปแล้วโอ้โหกูบอกแล้วให้วางมา
ผู้ทำประตูที่2ให้กับมหาวิทยาลัยการกีฬาวิทยาเขตลำปางได้แก่หมายเลข9
2-0 ครับลำปาง หมายเลข9ยิงเข้าไปครับ 2-0 ไอยราเอาบอลมาเขี่ยเหมือนเดิม ทุ่มบอลลูกนี้ทุ่มเข้าไปให้กับ ศูนย์หน้าเป็นไงครับโดนเบียดข้างหลังหัวทิ่มครับอ้าวมีปัญหามีเสียงนกหวีดด้วยครับดูจังหวะช้าลูกนี้เข้าด้านหลังครับโอ้โห จุดโทษเอาไงครับ ยิงไม่ยิงยิงไม่ยิงยิงเรียบร้อยครับกำลังจะวิ่งหนีเฮ้ยเพื่อนบอกรีบไปเอาบอลมาตั้งโอเค
สำนักชมพู
ลำปางเคลียร์บอล 2-1 ครับ
นะครับ
ไอยราได้ฟรีคิกจากหมายเลข16โยนโด่งขึ้นไปเป็นไงครับ ยังไม่หายลำปางสกัดโด่งออกมาลำปางได้เพื่อนไปไม่ได้ไปไม่ได้กูไปเองมึงจะไปใช่ไหมเจอตีนครับโอ้โหมึงจะไปเจอตีนครับโอ้โหกรรมการบอกได้เปรียบได้เปรียบอะไรจานข้างผมเจ็บได้เปรียบเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเตะทิ้งให้ก็ได้โอ้จาน ได้กับไอยาลาพลิกบอลมาสอยเต็มข้อหมายเลข19กิ้งลงกับที่โอ้โหนี่สนามบอลหรือว่ามวยปั้มครับใบเหลืองครับลำปาง ได้กับ ลำปางยังเซตบอลอยู่วางโด่งขึ้นไปเอาไงครับขึ้นมองคนเดียวคนเดียวดิก็มึงยืนล้ำหน้า ไม่ได้ครับลูกนี้ถึงจะเข้า ลำปาง ไอยาลาวางบอลโด่งขึ้นมาเอาไงครับหมดเวลาครึ่งแรกครับ2-1เดี๋ยวเรามาดูครึ่งหลังกันต่อครับ ลำปางจะเป็นฝ่ายเคลียร์ ลำปางเปิดบอลก่อนได้กับหมายเลข9ผิวมากครับตัวนี้พลิก 1-2 พลิก 1-2 โดนดึงโดนมึงดึงกูขวาบอล เล่นลักบี้หรือเล่นบอลครับลำปางไปเองแล้วครับลำปางจี้ไปด้านซ้ายให้กับหมายเลข16พลิก 1-2 ยิงเข้าโอ้โหยิงดีครับลูกนี้ครับสุดยอดหมายเลข16ครับ ลำปางโดนไอยาลายังบุกอยู่ตอนเนี้ย เซตมีตัววิ่งริมเส้นแล้วตัด 1-2 เบอร์7สับหลอกเหมือนโรนัลโดพาเข้าไปข้างในโอ้โห
สำหรับคู่ต่อไปนะ
โดนสกัดโด่งออกมาได้กับลำปางอีกแล้วครับลำปางจี้บอลไม่มีตัวเติม32ไม่เติม32ไม่เติมไม่เติมกูให้กูเปิดไปแล้วครับโอ้โหยืนอยู่คนเดียวอีกแล้วครับยิงแม่นเสาครับโอ้โห ตาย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  ยิงลูกเนี้ย ไอยาลาบอกมึงแม่นเสาใช่ไหมเดี๋ยวกูทำให้ดูมึงต้องยิงอย่างเงี้ยไอยาลาตัดบอลได้ออกไปเดี๋ยวกูทำให้ดูนี่กูแม่นกว่า โอ้ อะไรกันเนี่ย ได้กับลำปางลำปางเลี้ยงตัดบอลเข้าไปไอยราแย่งเอาหน้าซื่อจ่ายให้กับดังกองหน้ากองหน้าทำไงครับ1 2ไม่จ่ายจ่ายให้กับกองหน้าอีกทีหนึ่งกองหน้าก็จ่ายให้อีกกองหน้าอีกทีหนึ่งไม่มีใครยิงไม่มีใครยิงกูยิงเอง โอ้โหเกี่ยงกันยิงครับลูกนี้ บอลผ่านหน้าประตูไปไม่มีใครตามไม่มีใครตามผมตามเองก็ได้ จ่ายให้เพื่อนกูจ่ายมึงต้องยิงนะยิงนะไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิงเอาไงไม่ยิงกูเดี๋ยวกูเอามายิงเองเตะทิ้งไปครับ หมดเวลาถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ต้อยข้างสนามด้วยนะครับ